ส่วนมาโน่โวยหลังแมตช์แรกได้เล่นในบ้านมันคืออะไรอะ Head to Head นะครับที่บุรีรัมย์เจอกับกวงอันฮานอยที่ผ่านมาก็ทางกวงอันฮานอยค่อนข้างที่จะมีสถิติที่ดีกว่าบุรีรัมย์สถิติ ห้า เกมหลังสุดของกวงอันฮานอยชนะ สาม เสมอ สอง แล้วก็แพ้ ศูนย์ ส่วนสถิติ ห้า เกมหลังสุดของบุรีรัมย์ก็ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ หนึ่ง ก็วันนี้แล้วนะครับสำหรับถ้วยช้อปปี้คัพในรอบชิงชนะเลิศระหว่างกวงอันฮานอยเจอกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดวันนี้ก็จะเตะกันเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งแต่ก่อนที่จะเตะกันในวันนี้ก็คือเมื่อวานจะมีบทสัมภาษณ์ระหว่างธีราทรบุญมาทันกับออสมาลอสแล้วก็มาโน่โพกิ้งแอดจะมา spoil ในเรื่องของบทสัมภาษณ์ให้ฟังนะครับโดยธีราทรบุญมาทันนะครับกับออสมาลอสก็แถลงข่าวก่อนที่จะแข่งกันในวันนี้นะครับโดยบุรีรัมย์เยือนกวงอันฮานอยก็เมื่อวานนะครับเมื่อวันอังคารที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องแถลงข่าวที่สนามฮังเดสเตเดียมประเทศเวียดนามออสมาลอสแล้วก็ทางธีราทรบุญมาทันครับก็ออกมาแถลงข่าวก่อนที่จะพบกันในค่ำคืนนี้นะครับก่อนเกมกุนซือชาวบราซิลก็เผยว่าการที่เราเข้ามาสู่รอบชิงชนะเลิศได้เป้าหมายของเราคือการก้าวไปเป็นแชมป์การเจอกับกงอันฮานอยถือว่าเป็นคู่แข่งที่เก่งที่สามารถเข้ามาถึงรอบนี้ได้ผู้สื่อข่าวก็เลยถามกลับไปอีกทีนะครับว่าบุรีรัมย์ต้องลงเล่นหลายนัดในทัวร์นาเมนต์จะมีปัญหาในเรื่องของสภาพร่างกายของนักเตะหรือเปล่าทางออสมาลอสก็เลยบอกว่าเอ่อเราลงเล่นในฤดูกาลนี้ห้าทัวร์นาเมนต์ซึ่งเราก็สามารถเข้ารอบสุดท้ายได้เกือบทุกทัวร์นาเมนต์การบริหารจัดการนักเตะทีมงานของเราพยายามที่จะฟื้นฟูนักเตะให้พร้อมกับเกมแล้วก็เราพร้อมที่จะเล่นในเกมวันนี้ก็จริงๆนะครับทางบุรีรัมย์เนี่ยถ้าสมมติว่าเรานับทัวร์นาเมนต์รวมๆกันนี่เกือบ หกสิบ แมตช์ต่อฤดูกาลเลยนะไม่ว่าจะเป็นในลีกช้อปปี้คัพอ่า เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกเนาะช้าง เอฟ เอ คัพลีกคัพเนี่ยมันเกือบเกือบหกสิบ แมตช์เลยถือว่าเก่งนะถ้าสมมุติว่าในกรณีที่มาได้ถึงจุดนี้ส่วนกงอันฮานอยเป็นทีมที่ดีมีนักเตะที่เก่งโดยเฉพาะกองกลางเล่นแบบรักษาตำแหน่งและก็ค่อนข้างที่จะยืนพื้นที่ได้ดีทำให้เรา pressing ยากเราเองก็ต้องทำการบ้านวางแผนให้ดีเพื่อรับมือและการจัดการให้ดีเกมสุดท้ายในบ้านของเราผมมองว่าไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับเกมในวันนี้มากกว่าถ้าผลการแข่งขันมันออกมาไม่ดีเราอาจจะเสียเปรียบก็ได้ออสมาก็พูดประมาณนี้นะครับสำหรับบทสัมภาษณ์ของออสมาส่วนทางด้านอุ้มธีราทรบุญมาทันนะครับกองกลางของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกองกลางก็ได้แบ็คก็ได้นะครับแต่พออายุเยอะแล้วก็บุรีรัมย์ก็ส่วนใหญ่ทางออสมาลอสก็จะจับมาเล่นกองกลางเนาะให้สัมภาษณ์ดังนี้นะครับผมคิดว่าในเกมวันนี้เป็นเกมที่สนุกแน่นอนเราเองก็เตรียมตัวมาดีกับกงอันฮานอยก็เป็นทีมที่แข็งแกร่งส่วนเราเองก็ต้องทำผลงานให้ดีที่สุดเก็บชัยชนะกับบุรีรัมย์ให้ได้ทางอุ้มตอบคำถามสื่อเวียดนามถึงการต้องมาเจอมาโน่โพกิ้งอดีตกุนซือทีมชาติไทยชุดใหญ่รวมถึงกับการที่เคยลงพบกับทีมชาติเวียดนามมาแล้วหลายครั้งส่วนอุ้มธีราทรนะครับก็ตอบประมาณนี้ครับดีใจที่ได้เจอกับมาโน่โพกิ้งอีกครั้งในวันเกิดของผมเขายังส่งข้อความมาทักทายผมและก็อวยพรซึ่งผมเองก็ไม่ได้รู้สึกว่าเราห่างเหินกันมากในโลกของฟุตบอลมันต้องมีมาแล้วก็มีไป มันหนีกันไม่พ้นวันใดวันหนึ่งก็ต้องมาเจอกันอยู่ดี อย่างผู้เล่นของทีมชาติเวียดนามผมก็เคยเจอมาทุกคนรู้ทางกันดี ผมเข้าใจในนัดชิงชนะเลิศ ก็อยากจะเป็นแชมป์ช้อปปี้คัพให้ได้เท่านั้นเองทางธีราทรก็พูดประมาณนี้นะครับ หลังจากที่เราได้ฟังบทสัมภาษณ์ของอุ้มธีราทรแล้วก็ออสมาลอสเรามาต่อที่บทสัมภาษณ์ของมาโน่โพกิ้งกันบ้างเลยนะครับ ก่อนอื่นมาโน่ก็เผยว่าเราเคยชนะบุรีรัมย์ในรอบแบ่งกลุ่มเมื่อปีก่อน แต่รอบชิงชนะเลิศจะเป็นเกมใหม่ บุรีรัมย์มีการเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่น และพวกเขาก็เพิ่งที่จะคว้าแชมป์ลีกมาด้วยทำให้มีความมั่นใจมากขึ้น ผมคิดว่าการที่เราจะต้องเล่นในเกมแรกในบ้านถือว่าเสียเปรียบอย่างยิ่ง อันนี้มาโน่พูดเนาะส่วนเรื่องของระบบการแข่งขันผมคิดว่าถ้าจะส่งเสริมให้ฟุตบอลอาเซียนมีการแข่งขันก็ควรให้ความสำคัญกับรางวัลทีมที่ทำผลงานได้ดีตั้งแต่รอบแบ่งกลุ่มไม่ใช่ต้องมาเสียเปรียบในรอบชิงชนะเลิศมาโน่ติงในเรื่องของระบบการแข่งขันอ้าวก็มันเป็นเรื่องปกติแหละครับของการแข่งขันแต่ก็บุรีรัมย์ก็ได้เปรียบนิดๆเนาะสำหรับแมตช์แรกที่จะต้องมาเยือนของงวงานฮานอยก่อนแล้วก็แมตช์ที่สองถ้าชนะอีกแมตช์หนึ่งหรือว่าผลการแข่งขันที่ดีกว่าบุรีรัมย์ก็จะได้แชมป์ในบ้านเลยแต่ตรงกันข้ามถ้ามาโน่โพกิ้งนะครับในแมตช์แรกเนี่ยคือคือแบบเล่นในบ้านแล้วเนาะก็ยำบุรีรัมย์เลยก็ได้แล้วก็มาคว้าแชมป์ที่บุรีรัมย์อย่างน้อยก็จะได้ตอกหน้าแฟนบอลบุรีรัมย์ถ้ามองอีกมุมหนึ่งนะมันก็ได้อย่างเสียอย่างส่วนทางด้านเหงียนกวงไฮนะครับไม่น้อยหน้าก็ออกมาโม้ไม่ใช่ครับออกมาให้สัมภาษณ์นะครับโดยบทสัมภาษณ์ก็มีประมาณนี้นะครับนี่ไม่ใช่การแข่งขันของสองสโมสรเท่านั้นแต่นี่คือการดวลกันของฟุตบอลเวียดนามแล้วก็ไทยโอ้โหสนามเอาให้มันสวยก่อนไหมสำหรับผมแล้วการได้เป็นตัวแทนของฟุตบอลเวียดนามคือความภาคภูมิใจและผมก็จะพยายามทำอย่างเต็มที่เพื่อช่วยให้ทีมคว้าชัยชนะเกมในเลกแรกคือโอกาสที่เราจะสร้างความได้เปรียบโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อได้เล่นในบ้านทีมของเราต้องการแสดงผลงานให้ดีและก็เก็บผลการแข่งขันที่ดีไว้ก่อนที่จะไปเยือนที่ประเทศไทยเราเตรียมตัวมาอย่างดีหวังว่าเราจะมีเกมที่ยอดเยี่ยมเพื่อมอบของขวัญให้กับแฟนบอลฮานอยและก็ทั่วประเทศและนี่จะเป็นก้าวสำคัญสำหรับเกมในเลกที่สองที่จะถึงทางเหงียนกองไฮก็พูดประมาณนี้นะครับก็โดยสรุปนะครับก็ประมาณแบบว่าเออสโมสรที่จะแข่งในรอบนี้ก็คือมันไม่ใช่แค่สโมสรเวียดนามกับไทยอย่างเดียวมันหมายถึงทีมชาติไทยแล้วก็ทีมชาติเวียดนามเจอกันด้วยเรามาเช็คความพร้อมของทั้งสองทีมกันก่อนนะครับโดยสถิติก็คือทางบุรีรัมย์กับกงอันฮานอยเนี่ยก็คือเคยเจอกันแค่ครั้งเดียวนะยังไม่เคยเจอกันในถ้วยอื่นๆนะครับก็เจอกันครั้งเดียวก็แมตช์แรกนะครับของถ้วยนี้แหละทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็แพ้ทางกวงอันฮานอยในบ้านนะครับไปสองประตูต่อหนึ่งส่วนสถิติห้าเกมหลังสุดของกวงอันฮานอยนะครับก็ไม่แพ้เลยนะไปถึงสามแล้วก็เสมอสอง ส่วนบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ห้า เกมหลังสุดนะครับ ก็ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ หนึ่ง ก็สูสีกันอยู่นะ แต่ว่าลีกมันคนละลีก เรามาดูความพร้อมของกวงอันฮานอย เอฟ ซี ก่อนนะครับ ก็คือก่อนหน้านี้ในถ้วยนี้นะครับ ทางกวงอันฮานอยก็ชนะ อี เอส เอ็ม มากาซัสมาด้วยสกอร์รวมนะครับ สองประตูต่อหนึ่ง ส่วนความพร้อมในเกมนี้นะครับ มาโน่โพกิ้งกุนซือของกวงอันฮานอยนะครับ ก็จะไม่มีดวนวาเฮานะครับ ก็คือแบ็กซ้ายนะครับ ที่ได้รับอาการบาดเจ็บนอกนั้นแกนหลักก็พร้อมลุย เหงียนดิงบัก วีตาฟาร์ม ตันลองเว วันลวงฟาร์ม อลันกาฟิตี้ ก็พร้อมที่จะลงให้กับทางกวงอันฮานอยในเกมนี้นะครับ ส่วนนักเตะที่อันตรายแล้วก็สำคัญสำหรับกวงอันฮานอยก็จะมีประมาณ ห้า คนนะครับ ก็คนแรกก็จะเป็นเหงียนกวงไฮ ก็จะเป็น playmaker เบอร์หนึ่งของเวียดนามนะครับ ส่วนจุดเด่นก็จะเป็นในส่วนของการ killer pass คนที่สองก็จะเป็นสัญชาติบราซิลนะครับ ก็เป็น playmaker เหมือนกัน เลอาอาตู ส่วนคนที่สามอารันกาฟิซี่นะครับ ก็เป็นกองหน้าสูง หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า เซนติเมตร ก็จะมีจุดแข็งในเรื่องลูกกลางอากาศ แล้วก็ในส่วนของความแข็งแกร่ง ส่วนคนที่สี่ก็จะเป็นแบ็กซ้ายลูกครึ่งฝรั่งเศสเวียดนามนะครับ อย่างชาซงปองดงนะครับ ส่วนคนที่ห้าฟานวานดึก ก็คือเป็นปีกซ้ายที่เลี้ยงค่อนข้างที่จะดีสัญชาติเวียดนาม ห้า คนนี้นะครับ ที่น่าจะเป็นคีย์หลักของทางกวงอันฮานอย ถ้าแอดพูดชื่อนักเตะเวียดนามผิดต้องขออภัยด้วยนะครับ ส่วนความพร้อมของบุรีรัมย์นะครับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดในรอบรองชนะเลิศก็เอาชนะ บี จี ปทุมยูไนเต็ดไปด้วยสกอร์รวมนะครับ หก ประตูต่อหนึ่ง ก่อนที่จะเข้ามาชิงเนี่ยครับ ก็ทาง บี จี เนาะ ส่วนความพร้อมในเกมนี้ ออสมาลอสกุนซือบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะไม่มีนฤบดินทร์แล้วก็สุพนัทเหมือนตาที่ได้รับอาการบาดเจ็บ ส่วนคิมมิงฮยอก แล้วก็พรรษาเหมวิบูลย์รอในเรื่องของความฟิต ส่วนทางแกนหลักนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะครบไม่ว่าจะเป็นเคอร์ติสกู๊ด มาเซโลยาโลธีรทรบุญมาทัน ปีเตอร์ซูด แล้วก็ลูคัสคริสติม ส่วนสุประชัยใจเด็ด แล้วก็ทางบิสซอรี่ก็ฟิตพร้อมลงในแมตช์นี้เหมือนกัน ส่วน สิบเอ็ด คนนะครับ แอดคาดเดานะครับว่าจะมีใครลงบ้างนะครับ ก็จะเป็นตำแหน่งในส่วนของผู้รักษาประตูนะครับ ก็จะเป็นชัดชัยบุพรมนะครับ ส่วนกองหลังก็จะเล่นหลังสามนะครับ ก็จะมีเคอร์ติสกู๊ด เคเดตดูก้อ แล้วก็คยองซอกนะครับ กองหลังของเกาหลี ส่วนกองกลางก็จะมีสัสลัตธีรทร ปีเตอร์ชุด ดิออนคู ส่วนกองหน้าก็เล่นสามคนนะครับ ก็จะเป็นลูคัสคริสปิม บิสโซลี่ แล้วก็สุประชัยใจเด็ดนะครับ แอดคิดว่าบุรีรัมย์ในเกมนี้นะครับ ก็อาจจะต้องจัดในส่วนของนักเตะแบบผสมกันเนาะ เพราะว่าถ้าดูจากโปรแกรมการแข่งขันแล้วหลังจากที่เตะแมตช์นี้นะครับ ก็จะไปเตะในถ้วยของลีกคัพนะครับ ที่จะเจอกับทางหนองบัวพิษในวันที่ สิบแปด แล้วก็จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางกงอันฮานอยอีกทีนะครับ ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมในเดือนนี้ ก็น่าจะเป็นตัวผสมแล้วครับที่ลงไปอาจจะไม่ได้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็มาย้ำกันอีกทีนะครับ ในวันนี้นะครับ หนึ่งทุ่มครึ่งนะครับ ช่องที่ถ่ายทอดสดก็จะมีทางไทยรัฐทีวีนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับ แล้วก็ YouTube ก็น่าจะดูได้นะครับ ส่วนอีกหนึ่งช่องทางก็จะเป็นทาง บี จี Sport นะครับ ก็ดูได้เหมือนกันเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมแล้วก็รับฟังนะครับ ถ้าในคลิปนี้แอดพูดผิดประการใดต้องขออภัยไว้ที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ